กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคน ดิฉันชื่อนางสาวดวงใจเขียวกอ รหัสนักศึกษา 6341111013 หมู่เรียน 63/34 ชีวิตของฉันก็คือ ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ลงมือทำสิ่งนั้น ไม่มีอะไรยากเกินไป ถ้าเรายังไม่ลงมือทำ ปรัชญานี้เป็นปรัชญาที่ฉันนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ที่ดิฉันเข้ามาเรียนในมหาลัย ทำให้รู้ว่ามันไม่ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายต่อการดำรงชีวิตและการเรียน มันยากกว่าที่เรียนมัธยม แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป ยกตัวอย่างเช่น การวาดรูปที่ฉันไม่เคยได้เรียนพื้นฐานมาก่อน ฉันต้องมาเรียนพื้นฐานเพื่อให้รู้สัดส่วน ในวินาทีนั้นฉันรู้สึกว่ามันยาก และมันรู้สึกว่ามันยากมาก เพราะที่ฉันไม่เคยทำ ไม่เคยวาด แต่ฉันมักบอกตัวเองว่า เราต้องทำให้ได้ เราต้องทำได้ มันไม่มีอะไร เพราะไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ลงมือทำ มันไม่มีอะไรยากเกินไป เกินความสามารถเรา เราเลือกแล้ว เราต้องทำให้มันดีที่สุด สุดความสามารถของเรา ปรัชญานี้เป็นปรัชญาที่ทำให้ฉันมีแรงผลักดันในการดำรงชีวิต ทำให้ฉันมีความก้าวหน้า เดินหน้าต่อได้ และลองทำมันลงไป มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ถึงมันจะยาก แต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไป เราต้องเผชิญหน้ากับมัน เราต้องมีความมั่นใจในตัวเอง เราต้องมีจุดมุ่งหมายว่าเราจะทำอะไร แล้วเราต้องมีจุดมุ่งหมายนั้นเป็นเอาจุดมุ่งหมายนั้นมาเป็นแรงผลักดัน เพื่อให้เราทำให้มันได้ ทำให้มันได้ดี เราต้องทำให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ อยากบอกทุกคนว่า อย่าท้อที่จะทำอะไร เราต้องทำให้ได้สิ ถึงมันจะยาก ถึงมันจะยากแค่ไหน เราต้องพยายามทำให้ดีทำให้ได้ เราต้องประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้าเราตั้งจุดมุ่งหมายไว้แล้ว แน่แน่วเพื่อจะทำให้มันสำเร็จ อย่าไปท้อ เหนื่อยก็พัก แล้วเรามาสู้กันใหม่นำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ